เปิดโลกด้วยเสียงห้องสมุดแห่งอนาคต Future Podcast or Future Library by Richlyquotes คำคมคนมีตัง สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับ ผมนัท Richlyquotes กลับมาแล้วนะครับ หายหน้าหายตาไปพักใหญ่ๆเลยนะครับ เนื่องจากป่วยนะครับ แต่วันนี้ก็แข็งแรงนะครับ พร้อมกลับมาให้ความรู้ทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือ ช่างแม่ง ช่างแม่งยังไงให้ชีวิตดี ผมเชื่อว่าคำคำนี้ทุกคนที่ฟังอยู่ต้องเคยพูดกันทุกคนนะครับคำว่าช่างแม่งเนี่ย เรามักจะใช้ในเวลาที่มีเหตุการณ์อะไรเข้ามา แล้วเรารู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้หรือไม่แคร์แต่ก็มีหลายๆคนบอกว่าทุกเรื่องจะปล่อยผ่านไม่ได้จะช่างแม่งไม่ได้นะ ก็ถือเป็นเรื่องจริงเช่นกันครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราอยู่บนโลกนี้ไม่ใช่เพื่อแบกทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ดังนั้นคำว่าช่างแม่ง หากเราใช้ให้ถูกต้องถูกเวลามันได้ผลดีมากๆครับ และคำถามก็คือเราต้องช่างแม่งอย่างไร ให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด ข้อมูลส่วนใหญ่หลักๆ จะมาจากหนังสือของเมืองนอกที่ชื่อว่า The Subtle Art of Not Giving a Fuck หรือที่ชื่อไทยว่าชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่ง ที่เขียนโดย Mark Manson นะครับ เป็นอีกเล่มที่ตอนแรกผมไม่ค่อยอยากจะหยิบมาอ่านเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยช่างแม่งเท่าไหร่นะครับ จะพยายามทำให้ทุกอย่างโอเคที่สุดเท่าที่จะทำได้ อารมณ์แบบว่าเกือบจะ perfectionist นะครับ ไม่ยอมปล่อยผ่าน เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยโดนใจกับคำว่าช่างแม่งเท่าไหร่ แต่พอเห็นคำว่าขายเกือบ 10 ล้านเล่มทั่วโลก ผมก็เลยตัดสินใจครับหยิบแล้วก็เดินไปจ่ายเงินเลยครับ เพราะว่าน้อยเล่มมากๆนะครับที่จะมียอดขายเยอะขนาดนี้ แล้วถ้ามันไม่ดีจริงสำนักพิมพ์จะเอามาแปลทำไม เพราะได้อ่านจบก็แบบ oh my god สมควรแล้วนะครับที่เป็นหนังสือ bestseller นะครับ นานเกือบ 200 วันเลยทีเดียวนะครับ คือเป็นอีกเล่มที่ผมชอบมากๆ บอกเลยครับว่าหนังสือเล่มนี้คนเขียน dark มากๆ พูดตรงๆแบบขวานผ่าซากเลยคือง่ายๆ ไม่เกรงใจผู้อ่านอย่างผมเลยนะครับ อ่านไปเหมือนโดนด่าไปนะครับ feel แบบพ่อสอนลูกเลยครับ ไม่มี compromise ไม่มีประนีประนอมใดๆทั้งสิ้นนะครับ คิดยังไงสอนอย่างนั้น ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก โดยเนื้อหาที่เขาจะสื่อก็จะประมาณว่าชีวิตคนเราต้องมีศิลปะในการช่างแม่งครับ หลายๆคนคงคิดว่าการช่างแม่งเนี่ยมันคือการนิ่ง หรือเพิกเฉยต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ แต่แท้จริงแล้วการช่างแม่งก็คือการยอมรับว่าตัวเราเองนั้นแตกต่าง และหลังจากนั้นก็ลงมือหรือตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง การช่างแม่งในตอนแรกๆสำหรับคนบางคนหรืออย่างผมเนี่ยนะครับอาจจะดูยากมากๆ แต่นานไปเราจะเริ่มเข้าใจแล้วก็ชินกับการช่างแม่ง หากคุณใช้มันให้ถูกเวลา มันจะเป็นเกราะป้องกันคุณจากวันแย่ๆได้เสมอครับ คีย์ที่ผู้เขียนอยากจะสื่อก็คือ ถ้าคุณมัวแต่แคร์ทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะความคิดของคน ชีวิตคุณจะชิบหายในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ เขาเขียนอย่างนี้จริงๆนะครับ ผมอ่านก็ยังตลกนะครับ แต่พอมานั่งตกผลึกคิดตามแล้วแฮะ มันก็จริงตามที่เขาบอก ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่อาจจะเคยเป็นนะครับ คือ กังวลว่าคนอื่น หรือคนรอบตัวเราอาจจะคิดยังไงกับเรากับการกระทำของเราในตอนนี้พรุ่งนี้หรืออีก 1-5 เดือนข้างหน้า จากที่เรากังวลมากไปนานวันก็จะผสมจนกลายเป็นกลัว กลัวว่าเราจะทำอะไรโง่ๆและ เมื่อเราพลาดทำอะไรโง่ๆไป คนเหล่านั้นก็จะลุกขึ้นมาสมน้ำหน้า หรือพูดจาดูถูกคุณค่าในตัวของคุณ เราจะถูกด้อยค่าลงไปอีกทำให้เราเป็นคนที่แบบ low self esteem นะครับ จากนั้นคุณก็เลยจะใช้ชีวิตแบบแคร์พวกเขามากกว่าแคร์ตัวคุณเอง ซึ่งไอ้เจ้าความคิดแบบนี้ครับ ผมขอเรียกมันว่าโรคร้าย ซึ่งโรคร้ายก็คือค่อยๆกัดกินคุณ จนคุณหมดลมหายใจครับ และผมเห็นด้วยกับมาร์คแมนสันในเรื่องนี้ ทีนี้ หลายๆคนอาจจะมีคำถามในใจนะครับว่าไม่ให้แคร์ใครเลยอย่างนั้นเหรอ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดนะครับ ผมจะตอบอย่างนี้ครับ แคร์ได้ การแคร์เป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่แค่บางสิ่งก็พอครับ แล้วอะไรจะช่วยกรองให้เราล่ะ ว่าสิ่งไหนควรแคร์ไม่แคร์ ผมได้ย่อยจากในหนังสือสรุปมาให้แล้วนะครับ เราจะเลือกแคร์แค่เป้าหมายหรือสิ่งที่เราต้องการ และเราจะไม่แคร์ กับอุปสรรคระหว่างทางครับ ย้ำนะครับว่า no สน no care ระหว่างทาง ไม่ว่าระหว่างทางไปสู่เป้าหมายจะมีลวดหนามแค่ไหน โคลน จะเลอะรองเท้าเท่าไหร่ ฝนจะตกหนักมากมายขนาดไหน เราก็จะไม่แคร์สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทางเด็ดขาดครับ คนที่จะประสบความสำเร็จก็คือคนที่แคร์ในสิ่งที่มีความหมายจริงๆเท่านั้น ผมย้ำนะครับ แคร์เฉพาะสิ่งที่มีความหมายจริงๆ วิธีการวิเคราะห์ว่าสิ่งใดที่มีความหมายต่อเราจริงๆ ผมให้เทคนิคง่ายๆนะครับ ลองหลับตาดูว่าถ้าเราไม่มีสิ่งสิ่งนั้น หรือคนคนนั้นในชีวิต มันจะส่งผลอะไรต่อเราบ้าง แล้วถ้าคำตอบที่ได้มันไม่ได้หนักหนาสาหัสแบบ ไม่มีสิ่งสิ่งนั้นแล้วเราจะหยุดหายใจหรือใช้ชีวิตไม่ได้เลย นั่นแปลว่าสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้สำคัญกับคุณขนาดนั้นครับ ในเมื่อมันไม่สำคัญก็ไม่ควรสนใจมัน ดังนั้นการช่างแม่งจึงเป็นตัวภูมิที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากความซวยหรือเรื่องแย่ๆระหว่างทางครับ เพราะมันช่วยให้เราหยุดความเชื่อที่ว่าชีวิตต้องมีแต่เรื่องดีๆ ซึ่งในความเป็นจริงผมถามทุกคนนะครับ มันมีจริงๆเหรอ ที่ทุกชีวิตบนโลกจะมีแต่เรื่องดีๆในทุกๆวินาทีกับทุกๆชีวิต ผมยืนยันนอนยันเลยครับว่ามันไม่มีหรอก วงจรชีวิตมันถูกกำหนดไว้แล้วว่าในแต่ละวันเนี่ย แต่ละเดือนแต่ละปีจะต้องมีทุกข์สุขสลับอยู่แล้ว และ point คือเมื่อเจอเรื่องแย่ๆเราจะผ่านมันไปได้ยังไงคำตอบก็คือให้คิดซะว่าช่างแม่งครับแต่จงช่างแม่งอย่างมีศิลปะ คือการให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและเลือกลงมือทำโดยไม่ต้องสนใจสิ่งอื่นๆอย่าลืมนะครับว่าไม่มีใครผ่านชีวิตมาได้โดยไม่มีบาดแผล เราทุกคนต้องมีแผลครับไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอเรื่องแย่สักแค่ไหนจะเจ็บปวดมากเท่าไหร่ท้อแท้จนไม่ไหว แต่ผมอยากจะหนุนใจทุกคนแบบนี้ครับว่ากฎเหล็กของโลกนี้ก็คือทุกคนล้วนมีวันแย่ๆ และไม่นานมันก็จะมีวันที่ดี คือมันบอกอะไรเราครับมันกำลังบอกว่า แย่แค่ไหนก็กลับมาดีได้ พยายามเรียนรู้ในการช่างแม่งแบบมีศิลปะนะครับ แล้วคุณจะมีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่ และหากใครสนใจอยากจะได้หนังสือเล่มนี้นะครับไปอ่านทางเพจก็มีจำหน่ายแล้วนะครับเดี๋ยวจะติดลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ด้านล่างนะครับสำหรับเล่มนี้มีโปรส่งฟรีทั่วประเทศนะครับและหากใครนะครับที่เคยเจอเรื่องแย่ๆนะครับแล้วผ่านมันมาได้ด้วยคำว่าช่างแม่งอย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันนะครับพลังบวกและเรื่องราวดีๆส่งต่อให้กันมีแต่ช่วยส่งเสริมเติมเต็มให้กันนะครับ แล้วสำหรับใครที่กำลังดูอยู่ทาง YouTube นะครับตอนนี้เรามี Podcast นะครับทาง Spotify แล้วก็ Apple Podcast แล้วนะครับสำหรับใครที่ถามถึงกันมานานนะครับเผื่อใครอยากจะขับรถไปด้วยนะครับไม่อยากจ้องหน้าจอไม่อยากจะเปิดหน้าจอทิ้งไว้ให้โทรศัพท์เปลืองแบตหรือว่าเครื่องร้อนนะครับตอนนี้ก็มีให้ฟังกันแล้วนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าให้คำว่ารู้แล้ว ทำให้คุณพลาดเรื่องราวดีๆนะครับ